ตามหาประตูมิติ ทะลุมิติสู่โลกคู่ขนาน กลางป่าอาถรรพ์แดนลี้ลับสุดสะพรึง ภาพเริ่มด้วยภาพมุมสูงของป่าทึบเขียวชอุ่ม ดูลึกลับและน่ากลัว ค่อยๆซูมลงมา เสียง เสียงลมหวีดหวิว เสียงสัตว์ป่าร้องโหยหวน ผู้บรรยาย เสียงทุ้มน่าติดตาม ตำนานเล่าขานถึงป่าอาถรรพ์แห่งนี้ แดนลี้ลับที่ซ่อนประตูมิติ ช่องทางสู่โลกคู่ขนานที่ไม่มีใครเคยกลับมา ภาพ ภาพตัดสลับไปที่กลุ่มนักสำรวจสามคน เดินลุยป่าด้วยความระมัดระวัง แสงไฟฉายส่องนำทาง นักสำรวจหนึ่งชาย นายแน่ใจนะว่ามันอยู่แถวนี้จริงๆ ฉันว่าเราหลงทางแล้วนะ นักสำรวจสองหญิง ตำราโบราณบอกว่า ประตูจะเปิดออกเมื่อพระจันทร์เต็มดวง ในคืนที่ดาวศุกร์โคจรตรงกับกลุ่มดาวหงส์ภาพเงยหน้ามองพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องแสงหลอดผ่านกิ่งไม้ เสียง เสียงลมแรงขึ้น เหมือนมีพลังงานบางอย่าง นักสำรวจสามชาย นั่นไง หินแกะสลักโบราณ ตำราว่าไว้ มันคือจุดเริ่มต้น ภาพพบหินแกะสลักโบราณรูปทรงประหลาดที่มีสัญลักษณ์คล้ายประตู เสียง เสียงดนตรีลึกลับและตื่นเต้นเร้าใจ ภาพ จู่ๆท้องฟ้าเริ่มแปรปรวน เกิดแสงสีม่วงสว่างจ้า นักสำรวจสองหญิง มันกำลังจะเปิดแล้ว ภาพบริเวณหินแกะสลักเกิดแสงสว่างวาบ และปรากฏเป็นช่องว่างคล้ายประตูมิติ เสียง เสียงคล้ายการฉีกกระชากของมิติ ภาพ กลุ่มนักสำรวจยืนอึ้ง มองประตูมิติด้วยความตกตะลึง นักสำรวจหนึ่งชาย นี่มัน เหลือเชื่อ ภาพ นักสำรวจสามคนมองหน้ากัน ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปในประตูมิติ ภาพ ประตูมิติปิดลง เหลือเพียงความมืดมิดและเสียงลมหวีดหวิว ผู้บรรยาย พวกเขาหายเข้าไปในมิติอื่น ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไร จะได้กลับมาหรือไม่ ป่าอาถรรพ์แห่งนี้ยังคงเก็บงำความลับต่อไป ภาพค่อยๆซูมออกไปยังป่าทึบอีกครั้ง พร้อมเสียงดนตรีที่ทิ้งท้ายอย่างลึกลับ